หลังจากที่เราซ่อมนะครับ แปลงชุดมอเตอร์ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าไปแล้วนะครับของเดิมนะครับเป็นแผงวงจรนะครับที่ว่า ไม่มีอะไหล่นะครับนี่นะครับแผงเดิมนะครับไม่มีอะไหล่แล้วนะครับ หม้อแปลงก็เสียด้วยนะครับแปลงไฟนะครับเสียด้วยนะครับเสีย เราก็ทำการเปลี่ยนเข้าไปใหม่หมดเลยนะครับนี่ครับเป็นมอเตอร์เดิมนะครับแผงเดิมหม้อแปลงเดิมนะครับอันนี้เราเปลี่ยนออกหมดแล้วนะครับผมเซ็นเซอร์ต่างๆเราออกหมดแล้วนะครับทำเป็นระบบไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับของประเทศไทยเรานะครับไม่ต้องไปผ่านหม้อแปลงนะครับผม ทีนี้เวลาไปเสียบเราก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะระเบิดมันจะช็อตนะครับผมก็ตอนนี้ก็คือใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างแล้วนะครับผม ในโหมดต่างๆนะครับโหมดลังดุมโหมดเล่นลายต่างๆนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยแล้วก็ทีห่างใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ระบบสายไฟนะครับหลอดไฟที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับเราก็เดินระบบใหม่หมดเลยนะครับเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผมใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็ตัวย้ำก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับปุ่มปรับลายก็ใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับจะมาลองเย็บให้ดูนะครับนี่ หมุนแล้วนะครับใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ส่วนฝีเข็มนะครับฝีเข็มก็ นี่นะครับ เย็บได้เย็บตรงได้ซิกแซกได้นะครับออกมาเหมือนเดิมได้ทุกอย่างหมดเลยนะครับผมผมจะลองเล่นลายดูนะครับ ลายก็จะมีลายต่างๆครับเราก็สามารถหมุน ลายใช้งานได้เหมือนเดิมตอนนี้ก็เป็นทีห่างอันนี้ก็เป็นความกว้างของตะเข็บ ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่มีอะไร เสียหายนะครับ ดีกว่าเราเอาไปทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งานนะครับผมเพราะว่าจากอันนี้นะครับเป็น จากไฟร้อยสิบนะครับเป็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็นไฟร้อยสิบอะครับถ้าที่ไหนซ่อมไม่ได้นะครับก็ลองส่งมาดูนะครับผมเผื่อของเราเผื่อเราทำได้นะครับเราก็จะได้ทำให้แล้วก็จะได้เอาไปใช้งานนะครับ ดีกว่าไปจอดทิ้งไว้ไม่มีอะไรนะครับผม นี่นะครับผมเล่นลายก็เล่นลายได้แล้วนะครับลายต่างๆนะครับผม หมดลังกระดุมนะครับหมดลังกระดุมแล้วก็มาหมุนมาที่หมดลังกระดุมนะครับ ลังดุมตัวนี้ไม่ไม่ได้เป็นแบบออโต้นะครับเราต้องปรับเอาเองนะครับผม นี่เขาก็จะถอยหลังนะครับก็เราก็มาทีๆหน่อยนะครับหมดลังดุม ก็ปรับหัวนะครับ แล้วก็เดินหน้าอีกทีนะครับ แล้วก็เก็บตะเข็บอีกที่ครับ นี่นะครับโหมดลังดุมก็ใช้งานได้นะครับนี่ครับผม นี่นะครับโหมดลังกระดุมนะครับ ลองอีกทีนะครับ อยู่ที่เราเลยนะครับจะเอายาวแค่ไหน จะเอาลังสั้นลังยาวนะครับเราก็ปรับเอาได้เลย ตัวทีห่างก็เราก็ปรับเอาเองนะครับ นี่นะครับใช้งานได้นะครับแต่อันนี้ผมมองไม่เห็นนะครับว่าอยู่ระยะไกลนะครับก็เลยมองไม่เห็น ถ้าระยะใกล้ๆนะครับอ่ะผมจะขยับกล้องเข้าไปนะครับจะได้เห็นชัดนะครับ นะครับ นี่เราต้องกะระยะเอาเองนะครับหัวท้ายนะครับว่าเราจะเอา แค่ไหนนะครับ เริ่มใหม่นะครับ เสร็จแล้วประมาณนี้ก็หมุนแก๊กนะครับ ย้ำหัวนะครับแล้วก็ถอยกลับนะครับ แล้วก็ย้ำหัวอีกที นี่นะครับผมโหมดลังดุมนะครับเราก็สามารถปรับตัวเองได้เลยนะครับโอเคแล้วนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้มาลองเย็บตรงดูนะครับ เย็บ ตรงนะครับ ก็หมุนหลักเข็มมาที่ตรงนะครับ นี่ก็ทีห่างก็ปรับไปเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ ปรับเข็มให้ตรงตัวนี้เป็นตัวปรับหลักเข็มนะครับ โยกหลักเข็มตัวนี้นะครับเข็มจะขยับ นี่ก็เป็นตัวถอยหลัง เสียงนิ่มด้วยนะครับเนี่ยเสียงนิ่มมาก ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับย้ำหน้าย้ำหลังเห็นไหมครับ เจ้าของเขาน่าจะดีใจแน่นอนเลยซ่อมได้ ไปหาที่ซ่อมมาแล้วนะครับมันไม่มีที่ไหนเขาทำได้นะครับ ก็คือว่ามันต้องเดินระบบใหม่หมดเลยนะครับ บางที่เขาก็ไม่รับทำนะครับเพราะว่ามันยุ่งยากนะครับ บางทีก็ทำเป็นวันใช้เวลาเป็นวันสองวันกันนะครับแปลงแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะครับผม นี่นะครับใช้งานได้แล้วเย็บตรงนะครับย้ำหัวย้ำท้ายนะครับ เอาก็รับไม่แพงนะครับราคาซ่อมราคาทำก็หลักร้อยนะครับผม นี่นะครับสีเข็มนะครับเห็นไหมครับออกมาได้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมข้างบนอันนี้ข้างล่างนะครับนี่ข้างบน ข้างล่าง เล่นลายได้ลังดุมได้โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับการแปลงนะครับ อ่ามอเตอร์นะครับ แล้วก็แผงวงจรนะครับไฟหนึ่งร้อยสิบนะครับเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรที่ ยุ่งยากไปมากกว่านี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าสำหรับใครลองทำดูก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับลองดูนะครับแต่ต้องดูให้ดีนะครับกระแสไฟเข้ากระแสไฟออกต่อยังไงนะครับ แล้วก็เดินระบบสายไฟข้างในยังไงนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อทำได้นะครับผม ถ้าทำไม่ได้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมกับช่างเก่งนะครับผมรับซ่อมจักรนะครับผมช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับติดต่อได้ทั้งเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม เก้า หก สี่ เจ็ด แปดนะครับผมแล้วก็ทาง YouTube ก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้มาอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะครับผม เพราะว่าจักรก็มีเข้ามาทุกวันนะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบหลายประเภทหลายยี่ห้อนะครับเข้ามานะครับก็จะได้มาอัปเดตให้ดูนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม JANOME หกแปดสองนะครับในการ ดัดแปลงมอเตอร์นะครับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบก็จะประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมไม่ว่าจะ มีจากอะไรแบบไหนมาแปลกๆนะครับแล้วก็อาการแต่ละอาการเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลงให้ดูนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ